ท่านได้มาบอกนโยบาย ในการทำงาน ที่ท่านได้มาดำรงตำแหน่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร คนไม่แต่ท่านโจนรินทร์เกิดส่งนะครับ ซึ่งวันนี้ภารกิจของท่านก็ไปไล่ทีนะครับไปไล่ทีนะครับละแม่นี่รู้สึกจะประมาณสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงเดี๋ยวก็จะมีการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ รวมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านก่อนนะครับ เรื่องแรกที่ผมจะมาพูดเข้ามาในห้องที่ ที่ทำการชมรมไม่ใช่เกี่ยวกับเป็นเชิง โครงสร้างการทำงานการขับเคลื่อน ก็กำนันบ้านของอำเภอละแมในที่ตำบล
กันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ และความเจริญของประเทศชาติ ข้อสาม ข้าพเจ้าจะยึดมั่นในศีลธรรม และคุณธรรมของนักปกครอง ข้อสี่ ข้าพเจ้าจะรักษาไว้ ซึ่งสถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้าน ให้เป็นที่ไว้วางใจ และเป็นที่พึ่งของประชาชนตลอดไป ครับผมครับ
นะครับ เพื่อพวกเราจะได้มีเวลาได้ไปเติมน้ำปัสสาวะ นะครับ โอเคนะครับ ว่าไปตามระเบียบวาระ ก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานทุกภาคส่วนผู้ใหญ่บ้าน นะครับและจิตอาสารวมทั้งพี่น้องประชาชนทุกภาคีเครือข่ายนะครับที่ได้ร่วมกิจกรรมต่างๆในรอบเดือนที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมจิตอาสาปล่อยพันธุ์ปลานะครับจิตน้อมรำลึกนะครับวันคล้ายวันสวรรคต ของรัชกาล ที่เก้า นะครับขอความกรุณาเงียบหน่อยนะครับ เก้าตุลาคมนะครับเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงผู้ด้อยโอกาสนะครับ รวมทั้งกิจกรรมต่างๆนะครับรายละเอียดอยู่ในเอกสารที่แจ้งให้ ผู้เข้าร่วมประชุมได้รับทราบแล้วนะครับ เรื่องที่สองนะครับ
คนท้องถิ่นท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตรทุกท่านครับ กับผมร้อยเอกอนุวัฒน์มุกริ้งนะครับ ย้ายมาในตำแหน่งผู้ช่วยสถิติอำเภอรักษาราชการสถิติอำเภอละแมนะครับย้ายมาจากอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ พื้นเพภูมิลำเนาเดิมก็เป็นคนละแมนะครับตั้งแต่กำเนิดอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลทุ่งหลวงนะครับสำหรับหน่วยสถิติอำเภอ ก็ พร้อมที่จะให้ความร่วมมือและรับใช้พี่น้องชาวอำเภอละแมทุกท่านนะครับ
ผู้ช่วยสารวัตรและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ ตามวาระที่ สี่จุดเจ็ด นะครับ เรื่องการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ ด้วยศูนย์อำนวย อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดชุมพร ได้จัดประชุมคณะกรรมการ ศูนย์อำนวยการ ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดชุมพรเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกห้า นะครับ เพื่อกำหนดแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ของจังหวัดชุมพรโดยได้กำหนดแผนการปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดประจำปีพศ สองห้าหกหก เพื่อแก้ไขการแพร่ระบาดของยาเสพติด ซึ่งตามแผนปฏิบัติการครับผมขอสรุปคร่าวๆครับเจ้าหน้าที่ของรัฐ ผู้ผลิตผู้ค้าผู้เสพยาเสพติดตามข้อมูลที่ มีข้อมูลย้อนหลัง ห้า ปีครับ ในส่วนนี้สปปสอำเภอละแมได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ละแมได้ดำเนินการตรวจสอบและส่งข้อมูลให้ทางสปปส ผู้ติดตามข้อร้องเรียนครับ กรณีที่ได้รับ เรื่องร้องเรียนโดยไม่ได้เป็นร้องเรียนต่อผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอศูนย์ธรรมหรือหน่วยงานอื่นใดนะครับ ให้สอปสจัดชุดปฏิบัติการเข้าปิดล้อมตรวจค้นจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายโดยประสานการปฏิบัติกับเจ้าหน้าที่ตำรวจพื้นที่ เสพเข้าสู่กระบวนการบำบัดครับ โดยมอบให้สอปสอำเภอละแม อำเภอ มอบฝ่ายปกครองเข้าดำเนินการตรวจสอบบุคคลเป้าหมาย และนำตัวเข้าสู่กระบวนการคัดกรองโดย แยกเป็นผู้เสพทั่วไปจะมอบหมายให้ฝ่ายปกครองร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านและคณะกรรมการหมู่บ้านเข้าดำเนินการครับ ส่วนผู้เสพ
ฝากท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์สารวัตรผู้ช่วยนะครับให้ความสำคัญ นะครับมีข้อมูลข่าวสารนะครับ ใน ผู้เสพ นะครับก็แจ้งมา ให้ทางศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นระยะระยะนะครับสำหรับผู้ค้านะครับก็แจ้งมาในช่องทางลับนะครับเพื่อจะได้ดำเนินการตามมาตรการต่อไปนะครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวจะประสาน เฉพาะกิจอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะมีการนัดประชุม อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ ที่ชัดเจนนะครับแต่ในเบื้องต้นนะครับก็ฝากทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับได้จัดตั้งศูนย์ฟื้นฟูในระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับในส่วนของอำเภอนะครับในภาคของตำบลในภาคของหมู่บ้านเราก็ต้องดำเนินการนะครับมีมาตรการที่เข้มข้นนะครับเพื่อดูแลลูกหลานของพวกเราในระดับพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไป สี่จุดแปด นะครับ การเตรียมการป้องกันอุบัติภัยในช่วงวันลอยกระทงนะครับ เชิญฝ่ายความมั่นคงครับ
พร้อมในการป้องกันอันตรายจากอุบัติภัยอันเกิดจากพลุประทัดดอกไม้เพลิงและอุบัติเหตุจากการสัญจรนะครับที่อาจเกิดขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าวจึงให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการดังนี้ครับหนึ่งเข้มงวดกวดขันการพิจารณาออกใบอนุญาตหรือการต่อใบอนุญาตให้เรียบร้อยสองให้หน่วยราชการที่เสี่ยงต่อการเกิดอัคคีภัยและอุบัติภัยต่างอื่นๆโดยเฉพาะอุบัติภัยทางน้ำสองจัดระเบียบ และอำนวยความสะดวกการสัญจรตามมาตรการที่กำหนดพร้อมทั้งรักษาความสงบเรียบร้อยและเฝ้าระวังความปลอดภัยบริเวณที่มีที่มีประชาชนหนาแน่นครับสามเฝ้าระวังตรวจสอบบริเวณ โป๊ะท่าเรือหรือเรือโดยสารสถานที่ริมน้ำสำหรับประชาชนใช้ลอยกระทงและเส้นทางคมนาคมทางน้ำที่เป็นจุดเสี่ยงต่อภาคีส่วนที่เกี่ยวข้องครับให้ให้กับปฏิบัติตามมาตรการความปลอดภัยซึ่งรายละเอียดของการปฏิบัติตามครับจะสามารถคีย์คีย์ได้ตาม คิว อาร์ Code ด้านล่างนะครับครับผมครับ
โอเค ขอบคุณมากครับ นะครับช่วยกันดูแลการรักษาความสงบเรียบร้อย นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีชุด เคลื่อนที่เร็วในภาพของอำเภอนะครับ ไปช่วยกันดูแล รักษาความสงบเรียบร้อยอีกทางหนึ่ง ก็ฝากทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ จัดชุดอปพลนะครับ ดูแล รักษาความสงบเรียบร้อยและการจราจรอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ ต่อไป สี่จุดเก้า เชิญครับ